กลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความประสงค์ในการแบ่งแยกดินแดนคุณเปิดกะโหลกคุณแล้วไปเปิดดูว่ามาตราหนึ่งราชอาณาจักรไทยเป็นประเทศราชที่ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้คุณผิดกฎหมายนะคุณเนี่ยมีความคิดที่ริยำตำบอนมากกับชาติบ้านเมืองอ้างประวัติศาสตร์มั่วๆว่าปาตานีถูกสยามยึดครองมาตั้งแต่ครั้งอดีตทำไมถึงเป็นคนสันดานแบบนี้คุณไม่รู้จักบุญคุณของแผ่นดินไทย แล้ววันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดกิจกรรมเปิดตัวขบวนนักศึกษาแห่งชาติที่ห้องประชุมศรีวังสาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่สร้างความตกตะลึงให้กับหลายฝ่ายโดยไม่คาดคิดมาก่อนว่าแนวร่วมที่ถูกจับตาจากหน่วยงานความมั่นคงมาโดยตลอดมีส่วนสนับสนุนกลุ่มที่มีแนวคิดแบ่งแยกดินแดนไม่ว่าด้วยวิธีการพูดจาด้วยสันติหรือก่อเหตุรุนแรงพวกนี้ฉวยโอกาสที่พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพันธมิตรกันมานานแล้วกำลังมาแรงรวมทั้งกระแสส้มทั้งแผ่นดินที่กำลังตีฆ้องร้องป่าวให้ผู้คนโดยเฉพาะยิ่งภาครัฐให้ได้ตื่นรู้เครือข่ายนักเขียนนักเรียนนักศึกษาเยาวชนเลือดมุสลิมเข้มข้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ท่านผู้ชมครับได้รับการปั่นหัวเปี่ยมด้วยพลังพร้อมแสดงบทบาทเคลื่อนไหวเพื่อตอกย้ำเจตนารมณ์และความต้องการของตนเองเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมและณเวลานี้จังหวะเวลานั้นก็มาถึงแล้วทำไมผมถึงพูดเช่นนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าจากคำประกาศที่มีการเผยแพร่ออกมาอย่างเป็นทางการตามสื่อต่างๆทั้งภาพและเสียงนั้นปรากฏชัดเจนว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความประสงค์ในการแบ่งแยกดินแดนระบุอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับเขาพูดอย่างนี้ครับเราเชื่อมั่นว่าการออกประชามติเพื่อสันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของของนายอิรฟานอุมาประธานนักขบวนนักศึกษาแห่งชาติกล่าวเปิดงานและกล่าวต่อไปด้วยท่านผู้ชมครับว่าหลังสิ้นสุดสนธิสัญญากรุงเทพ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ปาตานีตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยามหรือรัฐไทยในปัจจุบันปรากฏความพยายามของชาวปาตานีแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดความต้องการทางการเมืองความพยายามเหล่านั้นแสดงออกมาทุกยุคทุกสมัยนะฮะการแสดงออกผ่านการใช้อาวุธเป็นสัญลักษณ์การต่อต้านและออกผ่านการต่อสู้ทางการเมืองโดยไม่ใช้อาวุธหากแต่เราชาวปาตานีไม่สามารถกำหนดชะตากรรมของเราเองได้ตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมคำพูดต่อไปนี้ซึ่งเราเชื่อว่าสิทธิการปลดปล่อยสิทธิการมีชนชาติรวมไปถึงสิทธิในการกำหนดชะตากรรมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ติดตัวเราเองแต่เดิมในฐานะมนุษย์แถลงการจบลงด้วยเราจะรณรงค์และเคลื่อนไหวทางการเมืองถึงการมีอยู่ของชาวชาติปาตานีและการทำประชามติเพื่อสู่สันติภาพที่ประชาชนเป็นเจ้าของขอพักตรงนี้นิดหนึ่งก่อนที่ผมจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมให้ผมอยากจะถามท่านประธานนิสิตนักศึกษามอ คณะรัฐศาสตร์สงขลานครินทร์คุณจะทำประชามติในจังหวัดปัตตานีเพื่อเพื่อที่จะถามว่าพร้อมหรือยังที่จะต่อสู้และพร้อมยังที่จะแยกปัตตานีออกเป็นรัฐอิสระผมถามคำหนึ่งมุสลิมที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณคิดถึงมุสลิมที่อยู่ทั่วประเทศไทยไหมไม่ว่าอยู่ทางใต้ไม่ว่าทางจังหวัดไหนก็ตามมีชนชาวมุสลิมอยู่เต็มไปหมดกรุงเทพมหานครมีชุมชนมุสลิมไม่ว่าจะเป็นหนองจอกมินบุรีหลายแห่งมัสยิดเต็มไปหมดเชียงรายก็มีอยุธยาอำเภอเสนาก็มีเพชรบุรีก็มีเราทำประชามติกันหมดเลยไหมมุสลิมทั่วประเทศเพราะเขาก็เป็นเชื้อชาติเดียวคุณก็คือนับถือศาสนาเดียวกันถามพวกเขาดีไหมว่าถ้าพวกคุณอยากจะแยกตัวออกเป็นรัฐปาตานีที่เป็นอิสระชาวมุสลิมที่พึ่งพระบรมโพธิสมภารและมีความสุขกับประเทศไทยที่มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นประมุขเขายินดีไหมเขายอมไหมผมเชื่อเลยว่าเขาไม่ยอมหรอกเพราะคุณเป็นแค่ชนกลุ่มน้อยเท่านั้นเองแล้วถูกปลุกปั่นจากพรรคก้าวไกลและขณะเดียวกันก็มีพรรคประชาชาติเข้ามามีส่วนร่วมด้วยในงานนั้นวันนั้นมีการแจกบัตรกระดาษระบุว่าคุณเห็นด้วยกับสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือไม่มีช่องบอกว่าเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยจากการตรวจสอบของหน่วยงานความมั่นคงและจากการตรวจสอบของพวกเราเองฮะรายการคุยทุกเรื่องสนธิเรามีทีมข่าวภาคใต้ศูนย์ข่าวเราอยู่ที่หาดใหญ่เช็คอย่างละเอียดปรากฏว่าขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเป็นองค์กรเคลื่อนไหวทางการเมืองจัดตั้งโดยการรวมตัวของนิสิตนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เคลื่อนไหวเรียกร้องในเรื่องสิทธิในการในการกำหนดตัวเองทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องต่อมาเปลี่ยนชื่อองค์กรเป็นกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เองโดยมีนายอิราฟานอุมาเป็นประธานกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติการจัดกิจกรรมเมื่อวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี้ยพบว่าการเปิดตัวกระบวนการนักศึกษาแห่งชาติมีท่านผู้ชมฟังให้ดีๆมีนักการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองนักวิชาการรวมทั้งเครือข่ายนักศึกษาเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมจำนวนหนึ่งนักวิชาการและนักเคลื่อนไหวที่ขึ้นเวทีเสวนามีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มาร์คตามไทยอาจารย์สาขาการสร้างสันติภาพมหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่นายอาเตฟโซโกประธานกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเดอะปาตานีท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่านักการเมืองที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเวทีนี้ทั้งสามพรรคล้วนแต่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมสังเกตนะที่ประกาศชูนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีประกอบด้วยพรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติได้ส่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์บารูว่าที่สสปัตตานีรองหัวหน้าพรรคประชาชาติเข้าร่วมงานสามพรรคเป็นธรรมส่งนายฮากิมพงติก็รองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมเข้ามาร่วมงานทั้งนี้ทั้งนั้นในกำหนดการและโปสเตอร์งานยังปรากฏภาพของนายรอมดอนปันจอว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ซึ่งเคยทำงานอยู่กับผมแต่เหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่างานนี้มีปัญหาแน่นายรอมดอนก็เลยแจ้งว่าไม่สามารถเข้าไปร่วมได้เขาเรียกว่าดมกลิ่นออกจมูกไวท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้ชมหลายท่านคงพอได้ติดตามข่าวมาบ้างแล้วว่ากิจกรรมการเปิดตัวของขบวนการนักศึกษาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นพร้อมกับประเด็นเนื้อหาที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าต้องการให้มีการทำประชามติแยกดินแดนจากประเทศไทยและสถาปนารัฐปาตานีขึ้นมาอีกครั้งอ้างประวัติศาสตร์มั่วๆว่าปาตานีถูกสยามยึดครองมาตั้งแต่ครั้งอดีตมีหลักฐานที่ปรากฏเป็นรูปธรรมคือนำปืนใหญ่จากพญาตานีที่สยามยึดมาจากรัฐปาตานีมาตั้งไว้ที่หน้ากระทรวงกลาโหมอันเสมือนเป็นสัญลักษณ์การสิ้นสุดการแข็งข้อต่อราชอาณาจักรสยามเจ้าผู้ครองนครปัตตานีเมื่อหลายร้อยปีเอาสั้นๆแล้วกันคำว่าปาตานีหรือที่ในภาษามลายูท้องถิ่นเรียกว่าปัตตานีซึ่งหมายถึงพื้นที่ผู้อาศัยส่วนใหญ่เป็นชาวมลายูมุสลิมเป็นพื้นที่ความขัดแย้งคือพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสี่อำเภอจังหวัดสงขลามีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคอาณาจักรปาตานีอันรุ่งเรืองเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วท่านผู้ชมก่อนจะถูกสยามยึดครองประมาณต้นยุครัตนโกสินทร์ต่อมาแบ่งพื้นที่นี้เป็นเจ็ดหัวเมืองแบ่งเป็นจังหวัดตามปัจจุบันปาตานีเป็นคำที่ครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดและสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ของขบวนการปลดปล่อยอ้างว่านี่คือรัฐชาติที่ถูกสยามผนวกในสมัยก่อนสัญญาสยามสยามสหราชอาณาจักรแต่ถ้าเราศึกษาให้ถ่องแท้แล้วอย่างที่นายจิรวุฒิบุญรัศมีนักประวัติศาสตร์ภาคใต้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ชื่อรือ History รวมถึงปัญญาชนและชาวบ้านในภาคใต้จำนวนมากต่างเห็นพ้องและระบุชัดเจนสรุปได้ว่าหนึ่งปาตานีเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เองไม่ใช่สี่ร้อยปีที่แล้วโดยนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่คลั่งเชื้อชาติมลายูจัดๆเป็นวาทกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อต้องการแบ่งแยกผู้คนรวมถึงหวังผลในแง่ทางการเมืองซึ่งคำนี้ก็เลยถูกผู้ก่อการไม่สงบนำมาใช้พยายามขุดคำว่าปาตานีขึ้นไปเป็นคู่ขัดแย้งกับคำว่าจังหวัดปัตตานีตีขลุมว่าปาตานีนั้นครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสี่อำเภอจังหวัดสงขลาจะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อยท่านผู้ชมครับทั้งทั้งที่ในประวัติศาสตร์ไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียวเหมือนบรรดาทีมพรรคก้าวไกลที่พยายามเขียนตำราต่างๆแล้วใช้นักวิชาการมาเขียนแบบโกหกอย่างเช่นนายณัฐพลใจจริงอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำวิทยาพลโดยทางผ่านทางจุฬาลงกรณ์ฉันใดฉันนั้นกล่าวง่ายๆคำว่าปาตานีในแง่พื้นที่ทางประวัติศาสตร์นั้นท่านผู้ชมครับไม่มีจริงหากแต่เป็นคำที่นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มหรือสื่อบางสื่อพยายามใช้เพื่อบิดเบือนภาพและเร่งเร้าความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ภายใต้ชุดความคิดที่ว่าพื้นที่เหล่านั้นถูกสยามยึดครองบางคนถึงกับใช้คำว่าสยามนั้นล่าอาณานิคมมาตั้งแต่ช่วง รัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งมีความพยายามจะเชื่อมโยงความขัดแย้งเหล่านี้มาเกี่ยวพันกับสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นการบิดเบือนอย่างบัดซบและเลวร้ายที่สุดโดยเห็นได้ชัดว่ามีความจงใจใช้ความแตกแยกเพื่อทำลายหัวใจหลักของระบบการปกครองในความเป็นจริงแล้วการรวมดินแดนเหนือคาบสมุทรมาลายูกับสยามนั้นเป็นการผนวกดินแดนภาษาอังกฤษเรียกว่า annexation นั่นคือค่อยๆหลอมรวมทั้งกลุ่มและวัฒนธรรมเข้าด้วยกันจนกลายเป็นคนสยามเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อสายมาลายูคนจีนคนไทยในพื้นที่ก็แล้วแต่มีสิทธิ์ต่างๆที่เท่าเทียมกันไม่ได้มีการแบ่งแยกนั่งรถไฟโบกี้เดียวกันหมดไม่เหมือนกับมาลายาที่แบ่งพื้นที่แตกต่างกันจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกที่เน้นเข้ามาดูดกลืนทรัพยากรของประเทศอาณานิคมแล้วนำกลับไปประเทศตัวเองอย่างชัดเจนกรณีความขัดแย้งทางภาคใต้บางคนพยายามโยงเข้ากับสถาบันกษัตริย์ในความเป็นจริงและกระบวนการแบ่งแยกดินแดนไม่ว่าจะเป็นพูโล บี อาร์ เอ็น และกลุ่มกระบวนการเหล่านี้ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าท่านผู้ชมทราบหรือครับไม่เคย ต่อต้านสถาบันกษัตริย์กรณีความขัดแย้งในพื้นที่ภาคใต้ที่บางคนรวมทั้งคุณอิรฟานอุมาซึ่งเป็นประธานนักศึกษากระบวนการแบ่งแยกดินแดนพยายามโยงเข้ากับสถาบันพระมหากษัตริย์คุณอิรฟานครับคุณยังเป็นเด็กน้อยอยู่คุณจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์คุณไปค้นข้อมูลให้ดีซะก่อนคุณอย่ามาทำตัวเป็นพรรคก้าวไกลหรือว่าพวกสามนิ้วซึ่งสักจะพูดอะไรคุณก็พูดผมเห็นแถลงการคุณแล้วเนี่ยผมฟังแล้วผมไม่ได้ขำอ่ะผมนึกว่าคุณใช้สติปัญญาแบบไหนคุณลงท้ายแถลงการด้วยรักและหวงแหนต่อชาติมาตุภูมิขบวนนักศึกษาแห่งชาติ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก และคุณลงด้วยว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอ้าถ้าคุณจะแยกดินแดนคุณมาลงโยงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขตปัตตานีเนี่ยทั้งหมดได้ยังไงเพราะว่ามหาวิทยาลัยเขตปัตตานีนั้นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คุณเข้าใจคำว่าสงขลานครินทร์ไหม ชื่อใครชื่อพระบิดาของรัชกาลที่เก้าปู่ของรัชกาลที่สิบแล้วคุณด้วยรักและหวงแหนชาติมาตุภูมิแล้วคุณไม่คิดเลยว่าคนไทยทั้งหมดเนี่ยเขาก็รักและหวงแหนชาติมาตุภูมิเหมือนกันและคนมุสลิมอีกเต็มไปหมดเลยที่ไม่ได้อยู่เฉพาะปาตานีคุณเรียนหนังสือใช้ทรัพยากรภาษีอากรจากส่วนกลางไปส่งเสริมและพวกอาจารย์ที่มหาลัยมอที่ส่งเสริมเด็กพวกนี้ทำไมถึงเป็นคนสันดานแบบนี้นี่ไงคุณไม่รู้จักบุญคุณของแผ่นดินไทยแผ่นดินไทยไม่เคยแยกคนล้อมรวมทุกอย่างไปเอาละกลับมานะผมจะเอาไม้หน้าสามตีกระบาลคุณคุณอิรฟานอุมาไม่ว่าจะเป็นพูโล บี อาร์ เอ็น กลุ่มขบวนเหล่านี้จำใส่กระโหลกคุณนะไม่เคยต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ขบวนการแบ่งแยกดินแดนพวกนี้เรียกพระมหากษัตริย์ไทยว่ายังไงมะรายอกิตอรายอกิตอแปลว่าอะไรกษัตริย์ของพวกเราตลอดตั้งแต่อดีตสมัยอยุธยามาจนปัจจุบันในยุคที่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะฮะในการรวม ที่ดินดินแดนเหนือคาบสมุทรมาลายูเข้าสยามนั้นเป็นการผนวกดินแดนมีความพยายามในการเชื่อมโยงความขัดแย้งเหล่านี้มาเกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะยิ่งสถาบันกษัตริย์และที่ตลกที่สุดก็คือว่าขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่มีมาแต่อดีตยังยอมรับว่ากษัตริย์ไทยนั้นเป็นกษัตริย์ของพวกเราการสร้างวาทกรรมปาตานีของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนท่านผู้ชมหลายท่านคงติดตามข่าวมาบ้างแล้วว่ากิจกรรมการเปิดตัวขบวนนักศึกษาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นพร้อมกับประเด็นเนื้อหาที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าต้องการมีการทำประชามติแยกดินแดนจากประเทศไทยแล้วสถาปนาสถาปนารัฐปาตานีอ้างประวัติศาสตร์ว่าปาตานีถูกสยามยึดครองมาครั้งอดีตโดยที่อ้างประเภทผมฟังแล้วผมฟังแล้วผมตลกขบขันมีปืนใหญ่นางพญาตานีตั้งอยู่บนกระทรวงกลาโหมก็เลยเป็นมูลเหตุที่ต้องแยกดินแดนพวกมึงอย่าบ้ากันได้ยังไงฮะคุณทำให้ชาวมุสลิมที่นักนับถือเคร่งศาสนาเนี่ยเขาเสียหายหมดเลยนะในอดีตถึงปัจจุบันไม่เคยมีแถลงการฉบับไหนของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์จุดประสงค์พวกเขาคือการต่อสู้ได้รับเอกราชเมอร์เดกาจากรัฐไทยเท่านั้นซึ่งคู่ขัดแย้งในมุมมองของพวกเขาคือรัฐบาลในยุคนั้นๆไม่ใช่สถาบันกษัตริย์เปิดกะโหลกคุณและเข้าใจตรงนี้ก่อนเราเห็นได้ว่าจากพื้นที่ซึ่งเคยเป็นอดีตขบวนการเหล่านั้นพวกเขายังเคารพสถาบันกษัตริย์เสมอมาปัจจุบันรัชกาลที่สิบทรงใส่ใจสนับสนุนกิจกรรมศาสนาอิสลามมาอย่างสม่ำเสมอคุณชอบพูดเรื่องเอกราชนั้นสร้างความขัดแย้งความอึดอัดคับใจกับคนในพื้นที่เพราะปัจจุบันงบประมาณจากส่วนกลางลงไปพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมากกว่าเงินภาษีที่เก็บได้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วนอกจากนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบจอบตยังมีอำนาจในการจัดโครงการได้โดยอิสระอยู่แล้วโดยส่วนกลางไม่ได้เข้าไปยุ่มย่ามที่สำคัญคือคำว่าอยากได้เอกราชนั้นไม่มีคำอธิบายชัดเจนว่าเป็นเอกราชลักษณะใดเป็นรัฐอิสลามหรือและคุณจะจัดคนพุทธคนไทยเชื้อสายจีนที่นับถือศาสนาอื่นอยู่ในพื้นที่ยังไงเป็นเอกราชแบบสิงคโปร์หรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งตัวเองหรือหรือการที่เป็นรัฐเอกราชที่สุดแล้วต้องไปขึ้นกับรัฐอื่นอย่างที่นายฮักกิมพงตีกอรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมพูดในงานเสวนาเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าพรรคเป็นธรรมมองว่ากระบวนการสันติภาพคือกระบวนการที่ไม่หยุดนิ่งไม่สิ้นสุดถึงแม้ว่าจะได้เอกราชแล้วแต่ยังไม่มีสันติภาพอาจจะต้องทำประชามติใหม่ผนวกกับประเทศอื่นหรือเปล่าไม่รู้นายฮักกิมพงตีกอถ้าโง่อย่าพูดคุณเนี่ยไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่คุณพึ่งพาเสียงของคนมุสลิมผลักดันให้คุณเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วคุณรู้หรือเปล่าการเป็นสสเนี่ยจะต้องยอมรับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยนั้นคุณเปิดกะโหลกคุณแล้วไปเปิดดูว่ามาตราหนึ่งราชอาณาจักรไทย เป็นประเทศราชที่ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้เมื่อคุณได้รับเลือกเข้ามาแล้วคุณเสนอการที่จะแบ่งแยกคุณผิดกฎหมายนะคุณเข้ามาได้ยังไงคุณไม่ควรเป็นสสด้วยซ้ำผมไม่อยากจะพูดว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่ริยำตำบอลมากกับชาติบ้านเมืองทุกอย่างนี้ทักพวกคุณทำเพื่อสนองตัณหาตนเองนอกจากการกระทำแล้วสันติภาพจะไม่ได้แล้วยังอาจจะไม่ได้เป็นเอกราชที่แท้จริงเพราะว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าเอกราชของคุณเนี่ยมันคืออะไรต้องขึ้นอยู่กับใครใช่ไม่ใช่